เอ้ยฟังดีๆเลยนะทางนั้นนี่นี่รอเอ้ยเบิ่งมามีเน่เบิ่งมามีเน่ลูก เฮ้ยนิ่มเราเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยนิ่มเราเนี่ยนะมื้ออื่นอาจจะกินข้าวนะเด้อ นะมื้ออื่นอาจจะกินข้าวมื้อเด็กแล้วนะ เฮ้ยวิกเตอร์ โดย ลูกคือบ่นอนดึกแล้วเด้ ฮะดึกแล้วได้ปานใดลูกสินอน วิกเตอร์ เฮ้ยนี่น่ะลูกเอ้ยอ่ะนิ่มรอแท้ ว่ะ เอ้ยทางนี้ทางคนบ่ยอมนอนเด้ อั่น ดีใจหยังลูกหือ ดีใจหยังความได้แล้วบ่ยอมนอนเลยเนาะ โดย เฮ้ยช่างนี่นิ่มรอแท้ว่า เอ้ย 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 ลูกคืออารมณ์ดีแท้เอ้ย บ่นอนหวะ ฮะบ่อยากนอนหวะ ฮะ เป็นจั่งใดคือบ่นอนดึกแล้วลูก เฮ้ย เฮ้ย แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ แซ่บบ่ลูก นอน อืม อืม เก่งหลาย
บ่ต้องเอาออกเพื่อลิ้นมันนะมันมักต่อออก
เออแม่นต้องเรียกบวงค้างไว้
แซ่บบ่
แซ่บบ่ลูก ไม่แต่ อืม
อันนั้นจนใหญ่แล้วถ้วยนั่นน่ะแบบนั่งกินเองแล้วถ้วยหั่นน่ะ
แม่น เฮ้ย อืมที่จะไปซื้อมาไว้อีกบวง สองห้าพันนี่แหละสองห้ากับสามสิบห้า
สองห้าตีตัว โอ้ย โอ้ย เท่านั้นเป็นเต้านมมัน
มันดอนนี่ แซ่บบ่ลูก แซ่บหลายวะ อีกตาแซ่บหลาย